เมื่อกี้จากโรงแรมนะคะ เราก็มาถึงที่จุด drop นะคะ เหมือนกับเป็นพังอันนี้เป็นพะงันทัวร์ ก็เราซื้อตั๋วมาจากโรงแรมนะคะ 250 บาทต่อคนนะคะ ก็คือเขาก็มา drop เราตรงนี้ ก็จะเป็นรถที่จะไปท่าเรือนะคะ แล้วก็ตั๋วเรือที่จะขึ้นเกาะสมุยนะคะ ก็เป็น 150 กับ 100 บาท ก็เป็น 250 บาทนะคะ นี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรานั่งรอไปขึ้นเรือนะคะ เราไปรถบัสคันนี้นะคะ เรามาถึงแล้วนะคะ จุดที่จะข้ามไปยังเกาะสมุยค่ะ
ตั๋วเรือลงเรือได้เลย
ลงเรือได้เลยนะคะ
ครับสองคนสองใบนี่เป็นใบเสร็จ
ขอบคุณ อ๋อ โอเค ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
เรือดูดีเลยนะคะ เป็นแอร์ แล้วก็ Open Air ค่ะ รอเรือออกนะคะ ลมแรงใช้ได้เลยค่ะ เรานั่งเรือไปเกาะสมุย น่าจะใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงครึ่งนะคะ อากาศก็ดีเลย ไม่ร้อน ฝนเกือบจะตกแล้วนะคะตอนนี้ เย้ ตอนนี้เราใกล้จะถึงแล้วนะคะ เกาะสมุยค่ะ วันนี้นะคะเราจะพักที่อนันตราลาวาน่านะคะ นี่ข้างหลังเลย จะถึงแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเดินทางด้วยอะไรดีนะคะ เราไม่ได้เช่ารถในเกาะสมุยนะคะ เราลงจากท่าเรือนะคะ นั่งสองแถวไปที่โรงแรมนะคะ อนันตราลาวาน่า คนละ 80 บาท เราถึงแล้วนะคะ อนันตราลาวาน่ารีสอร์ทค่ะ โอเค เราเข้าไปข้างในกัน
Fruit and Cranberry
อ๋อ Passion Fruit and Cranberry นะคะ
ใช่ค่ะ ตัว passion fruit ของเราก็จะเปรี้ยวนำนะคะ เปรี้ยวนำ
Mix โอป้า อันนี้คือ Cranberry ใช่ไหมคะที่ใส่ลงไป โอเค เป็น Welcome
พร้อมไหม
เอออะไร <laughs> ตกใจ มาชิม
อืม
<laughs>
อ๋อ reception ที่นี่ก็สวยมาก
ค่ะ อันนี้นะคะเป็นคอนเซปต์แบบแนวจีนเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าของเดิมก็คือเป็นคนจีนใช่ไหมคะ
ค่ะเชื้อสายจีนตระกูลฟู่ค่ะ
เป็นตระกูลฟู่ อ๋อ
ยินดีต้อนรับสู่ตระกูลฟู่
ก็เลยแบบตกแต่งสไตล์นี้เลย
ค่ะ
อืม โอเคค่ะ
luxury แบบจีนๆ
เราจะให้คุณลูกค้าเข้าอะค่ะ เราจะมีการฆ่าเชื้อแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทิ้งห้องไว้
ค่ะ
24 ชั่วโมงค่ะ
โอเคค่ะ
นะคะ ตรงนี้เรามี
อ๋อ
Kids Club นะคะ ไว้ให้น้องๆได้เล่นกัน
อ๋อ คิดขับ
ฝั่งด้านนี้ อันนี้จะเป็นห้องอาหาร Tree Top นะคะ ห้องอาหาร Tree Top ตอนนี้เราจะเปิดอยู่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ นะคะ คุณนฤมลยังทันเผื่อว่าแบบอยากจะทานก็สามารถเช็ค
อ๋อ
booking ได้กับทางล็อบบี้หรือว่าโทรในห้องก็เบอร์0ได้24ชั่วโมงเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าห้องอาหารนี้เป็น signature ของทางโรงแรมติดอันดับ1ใน3ของเกาะสมุยด้วยนะคะเรามีทั้งหมดแค่8โต๊ะค่ะ
อ๋อ เป็นอาหารแนวไหนอะคะ
อาหารเป็น European Asian Twist ค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่บางทีก็เป็นฟิวชั่นหน้าตาอาจจะแปลกๆไปบ้างก็คือแบบแล้วบางทีก็แล้วแต่เชฟดีไซน์อะค่ะ
อืม
เชฟของที่นี่เคย train ในมิชลินด้วยนะคะ
โอ
ของห้องอาหาร้นี้ <laughs> ใช่ค่ะ ห้องเราจะอยู่ทางด้านนี้นะคะ311เดินเลยโค้งนี้ไปก็คือทางลงหาดนะคะซึ่ง
อ๋อ
ห้องอาหารเช้าสระว่ายน้ำหลักและ pool bar ก็จะรวมกันอยู่ที่หน้าชายหาดเลยค่ะ ในส่วนของหน้าหาดของเรามีตัวคายักแล้วก็ paddle board ให้ใช้บริการฟรีด้วยนะคะสามารถแจ้งพนักงานข้างล่างได้เลยค่ะ
เหมือนเป็นบ้านนะคะ ห้อง311นะคะ
ห้อง311นะคะห้องนี้เป็นห้อง Deluxe Plunge Pool นะคะอยาก Plunge Pool ก็จะเห็นทางนี้เลยจะมีสวิงให้ด้วยนะคะ
อืม
เชิญเลยค่ะ
อืม
วางกระเป๋าก่อนไหมคะ
ค่ะ
ช่วย
ขอบคุณค่ะ
นะคะ room type นี้เราก็จะแบ่งเป็น2ฝั่งนะคะจะเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องน้ำน้ำดื่มที่จะเซตวันละ4ขวดพอไหมคะคุณนฤมล
พอค่ะ
โอเคค่ะประตูนี้เปิด connect กับสระด้านนอกได้เลยนะคะ
อืม อ๋อเปิดไปที่สระน้ำด้านนอกก็ได้
ใช่ค่ะเปิดสระได้เลย น่ารักเลย Machine yes you just put it in and just press อันนี้จะเป็นตัวเติมน้ำนะคะเติมน้ำใส่ในนี้แล้วก็มาใส่ในนี้ได้ข้างหลัง
โอเค อุปกรณ์ก็คือมีมาให้ครบเลย นี่ ติดหาดเลยนะคะ อนันตราลาวาน่า สวัสดีค่ะ คายัก หน้าหาดของโรงแรมอนันตราลาวาน่าค่ะ เย้หน้าหาดนะคะของโรงแรมค่ะ โอเค แทบจะจำห้องตัวเองไม่ได้ค่ะ <laughs> อืม ลาวาน่าไซส์พูลวิลล่า โอ้ เราเดินมาถึงเซ็นทรัลนะคะ เซ็นทรัลสมุย <laughs> คนน้อยมาก เงียบมากเลยนะคะ ที่เดินผ่านมาเนี่ย ในเซ็นทรัลก็มีลานกิจกรรมด้วยนะคะ เผื่อใครมาเล่นเซิร์ฟสเก็ต แล้วก็นี่ค่ะ มีร้านอาหารเยอะแยะเลย ตั้งออกบูธที่เซ็นทรัลนะคะ เราไปดูกัน เขาขายอะไรกันบ้าง โอ้ ยาวเป็นแถบเลยนะคะ รู้สึกคึกคักขึ้นมาเลยจ้า โอ้ Fish โอเค Go and back again.
Wanna get you right now. It's pay me no problem. Heart goes beat so gospel on my lady. Wanna get you 당장.
<laughs>
เมื่อกี้ไม่ได้ถือตังค์มา ฮะ Me so bad. You're such a slayer.
Dancing on my ass like I move. My red shit in my shoes. Pull up to your bed, I never lose. Ship it that we're gonna lose. See me now, no can take you off. No time, bitch, please take that off. Swerving on the beat, no need to get that car. Swerving on the beat, no need to get that car. I get the cash and I go hard. Spend all the cash on the fashion. Ain't gotta talk on the shit at all. Shorty just like everybody talk. Shorty just like everybody talk. Ooh, swerving with you got me crazy, oh, then I keep it on the
어젯밤만 네 생각에 잠도 못 이뤄, yeah. 어젯밤만 내 생각에 뭔가 잘못했어. Just care about it 'cause 곤란하니까 You make me dizzy. 알라 머리 아파 지금도 너 생각해, yeah. Just wanna keep going, oh yeah. 오늘 내 약속이, oh yeah. 있어도 break that shit. 아직 갈길 멀어 우리 사이에. You're so bulletproof. 안기고 싶어 네 품. 지금 앉아 가사 쓰는 중 너 생각에 잠겨, yeah.
Crank me so bad. 이건 내가 위험해. Don't tell my friends. Take you, I'm gon' dash. Crank me so bad. 이건 내가 위험해. Don't tell my friends. Take you, I'm gon' dash. Wanna get you right now. Need to take me no pump. Heart gon' speed so go splash on my baby. Wanna get you 당장. 매일 해 답답해. Wonder if can 널 dash on your flavor. Splash on my brain. I dash on your flavor. Came me so bad. You're such a slayer. Splash on my brain. I dash on your flavor. Came me so bad. You're such a slayer.
Let's go down for some soju. I take a shot, it's not you. I don't want to live without you. There's the feeling that is not new. I wanna chill, I wanna go, wanna enjoy, I wanna watch anything with me and just you. 전화에 데리러 갈게. Hit me up 기분 별로일 때 Lift you up 너 어디든 간에 달려와 나한테 안겨서 보고 싶었다는 말 한마디면 녹아버리네. Like a snowflake 꿈만 같아 해가 진짜 Was so swell. Lucky to be with you. We will always pass through the blue.
ความน่ารักของที่นี่นะคะ มีเขียนในใบไม้มาให้ด้วยนะคะ ว่าแบบพรุ่งนี้อากาศเป็นไงบ้างนะคะ น่ารักมากค่ะ <laughs> อเมริกาโน่อร่อยไหม
อันนี้เป็นสมุย Dream and Egg Benedict Golden potato cake with salmon.
โอ้แซลมอน
And the big breakfast fried egg sunny side up.
แชร์กันไหมคะ เดี๋ยวอาจารย์แชร์ให้
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยว
ได้ค่ะ
ได้
ทานอาหารอร่อยนะคะ Enjoy your breakfast ค่ะ
아보카도.